BOM สี่สิบสอง ลำโพงตู้ไม้สไตล์เรโทร วัสดุจากธรรมชาติ ดีไซน์สุดคลาสสิก เสียงดีสุดๆ
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อน ฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับลำโพงตู้ไม้สไตล์เรโทรรุ่นใหม่ล่าสุด BOM สี่สิบสอง จาก ดีเพาเวอร์ เป็นลำโพงตู้ไม้ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ ดีไซน์สุดคลาสสิก ดูแพงมากๆ กำลังขับ สี่สิบ วัตต์ ลำโพงคู่ สี่ นิ้ว แบตเตอรี่ในตัวขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์เล่นได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง เชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ที แฟก Card และรองรับการลิงก์ True Wireless แล้วยังมีช่องให้ต่อไมโครโฟนอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูปุ่มต่างๆกันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดปิดและไฟแสดงสถานะต่างๆ ก็จะอยู่ที่ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเพลงที่แล้ว เล่นเพลงหยุดเพลง และเพลงถัดไป ปุ่มโหมด ก็จะมี Bluetooth ยู เอส บี ที่แฟกการ์ดและ เอ ยู เอ็กซ์ อี คิว ก็คือรูปแบบเสียง Normal Pop Rock Jazz Classic ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับระดับเสียง ที่ปรับระดับเสียงเบส ที่ปรับระดับเสียงแหลม ที่ปรับระดับเสียงไมค์และที่ปรับระดับเสียง Echo ค่ะช่องเสียบอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะอยู่ที่ด้านหลังตามนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกถึงสองสีนะคะ ก็จะเป็นสีดำคลาสสิกและสีน้ำตาลวินเทจแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงจาก BOM สี่สิบสอง กันค่ะ
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, Darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In another words, I love you.
ใครที่สนใจลำโพงตู้ไม้สไตล์เรโทร BOM สี่สิบสอง รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย ดีเพาเวอร์ ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fly me to the moon and let me play among the